โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับตัวนี้นะครับ กรอบใส่ป้ายภาษีนะครับ ติดหน้ารถนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถพิมพ์ลายได้นะครับผม ไม่จำกัดลายนะครับ ตัวนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็แค่อันนี้จะเป็นกาวสองหน้านะครับ ติดกระจกแบบไม่ทิ้งคราบนะครับ สามารถลอกออกได้นะครับ ผมตัวนี้ โอเค ติดละ นี้เราก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ เอาให้มันมองเห็นนะครับ แปะลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใส่ป้ายภาษีของเราได้ ปึ๊บเข้าไปนะครับ นี่สามารถถอดออกแบบง่ายดายมากครับผม โอเคนะครับ นี่ครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับผม เปลี่ยน ลายนี้เราคือเป็นงานพิมพ์ UV นะครับ เราพิมพ์บนอะคริลิกเลยนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าสามารถเลือกรูปได้นะครับ ว่าอยากได้รูปไหน เราไปดูด้านหน้านะครับ นี่ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ